โอ้น้ำพริกแม่ไม่ได้กินเหรอ
แม่มาดิ
แม่ถ้างั้นแม่ไปกินข้าวต้มมัดชิมหน่อยว่าเป็นไง
มี รู้ไหม
แม่ไปกินข้าวต้มมัดเลยดิ
มาไม่กินนะ
อือเอขอเก็บค่าหวยด้วยนะอือแอเนี่ย
เอาแล้วนี่มาก็มาเก็บเก่าเว้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่กับพี่
วันแดงที่ไหน
แล้วกินมาเดี๋ยวโอ้กูกระจมบินโซ่เหลียวจมบินโซ่แล้วถือที่ไม่ดีมันแดงที่ใต้โอ้
เจอรุ่น เจอรุ่นที่ห้ารุ่นที่สองรุ่นที่หนึ่ง
พี่โบน่ะที่ถือออกศูนย์ออกศูนย์สี่พี่โบลงมาโลที่ได้ที่ศูนย์สี่น่ะที่ได้ต้นรวน
อร่อย
เรากินปลาเนี่ย
ร่อยไหม
อร่อยจังเลย
นี่ใหญ่พัดเองไหมเนี่ยพัดปลาเนี่ย
อร่อยนะคะมากินกับข้าวนะ
นี่ใครทำแกงส้มเนี่ย
แม่
เนื้อขอชิมหน่อย
ใหญ่ดิใหญ่ดิ
นี่ปลาฉันซื้อมาฉันจำ
ป่านเองไง
ซึ่ง
ได้
ป่านเอง
ว่าน้องเราถือปลาหมา
ซื้อตลอด
อืม
ไม่คุ้มแล้วเนี่ย
มันก็ไปมาทิ้งกูไปเก่งปลาแกมึง
อันนี้น้ำจิ้ม
คือมาตัว
ซื้อตลอดส่งแชร์สามงวดแล้วจะเป็นลมแล้ว
ก็อย่าง
ฉันเนี่ย
เอาตรงให้เลย
เอ
เอาตีร่างใหญ่เล่นนะ
อ
โอ้โหโอ้โห
ส่งสามงวดแล้ว
มึงจะมันม้วนดีตาย
ตั้งมือใหม่มกราก็คืนไงแต่ก็โอ้โหตายแล้วหมดไปเกือบ 5-6 พันกับ
นอนกินเองนะ
ค่ายาด้วยก็10,000แน่
มาหลดตามช่องโต๊ะช่องโต๊ะกันบ้าน จานมุ่นเลยลูก
กูนึกเลยว่าเบอร์ต้องพี่น้องกูเธอที่ยัง
มีก็เหลือ
เออผมว่าก็น่ากินจังเลย
กูเจอที่ยังไง
แม่กินดิ
แมวเอ็ม
เออคนเจอที่ห้ากันมา
กูบอกกินกูเอ็ม อันกู
แม่ชิมข้าวต้มมัดดูดิ
ตัวโดมู
นี่น้ำพริกใครทำจ๊ะ
มัน
เอาไปเกลือตั้งแต่เจ้าไม่ได้
เออ
บุญมา
ก็ทำสดเก๋
มันเสียเลือกเกินให้โยนมาเลยที่ไอ้ข้าวต้มมัดมัน
จนได้ยัง เออกินก็อยู่นะ
เอออยากให้ยายชิม
เออมันเสียเลือก
อยากให้โต๊ะป้าชิมที่นะ
อันเดียวกัน
กาวตั้ง ไปเก็บ กินจ้ะ
เออ
กูกินแต่กุ้งดีดาที่เธอกินมาแต่พวกบาบาเอ็มกินเหลวเว้ย
เออเรากินจ่ากินนั่นเอง
อร่อยจริง
ข้าวหนังหม้อก่อนมึงบุญมาจ่าลูกหม้อ
กินได้ไปด้ามัน กินได้ไปด้ามัน มาไหมล่ะ
ไปช่วยอุดหนุนพี่หนุ่มไง
เราก็
เออมึงมันกลัวบุญมากันเอ็มก็อย่างเทียนไม่รู้ข้าวต้มมันเออเราต้องเทศ
อารมณ์ที่ด้วยนะ
แล้วว่าขึ้นมาน้ำไหมตกคนไป
ฮะ
น้ำ น้ำดื่ม
แม่ข้าวต้มนี้เขาขายบนสายการบินบางกอกแอร์เวย์ค่ะ
เออเราต้องเทศ
ไม่ใช่มันเขาให้กินบนเครื่องบินกินเล่น
มึงพูดตามมาด้วย มึงกูกินเลยคน
มีตัวกันมันมีตัวกัน
เออไม่เห็นเลยว่าเลยจริง
อ๋อเล็กเดี๋ยวมีตัว
ๆไม่อร่อยไม่น่าจะได้อยู่บนเครื่องบินนะคะ
เอา
พอแล้ว
เอาพวกนี้ เอาบุญจุด ไม่ลองกินกล้วยดกมูเลยอ่ะ
กันกลัวกันไหมแม่
กูกินผิดร่องอ๋อกล้วยโดมูมึงกินได้ตัวเดียว
เป็นไง
ลองชิมดู
เออโดมูมึงนี่แหละกูกินผิดร่องอ๋อ
เออ โอ้โหนี่นานละซื้อมา
ซี่น่ากินอยู่
เป็นเส้น
เอ๊ะทำไมแมงวันตัวนี้
มือ
โอ้ยจะได้จะได้ถ้าคนนี้จะได้แหละไม่ว่า
ก็หนูบอกแม่แล้วว่ามันอยู่บนสายการบินนะ
กูติ้มพริกใส่ช่องอ้อกูเจอพริกไว้ที่อ้อ
อ๋อ
เออ อืมเราต้องไปร้อยเลย
อืม ฉุนพริก
อืมมาเรือไปจะคิด ฮะ
ฉุนพริกไทยหอม
เออใส่ช่องโลเหรอ
มันไปกินแล้วลูก
อิ่มอ่ะพ่อ
เออไปโอเอ็มกินในนั้นมา
มาจะลดความอ้วนลดยังไงวะ
อ๋อ
ยิงรถยิงปืนมาไปโบ
ไม่ได้ลดหมดแต่ว่าไม่มีกิน
วิธีไง
ไม่มีตังค์
อ๋อ
เอาตังค์ไปซื้อเสื้อผ้าหมดแล้วก็ไม่มีตังค์ก็อด
ดีเลย
อดก็ผอมเลย
อดจะมั่งแบบนั้นหรือ เวลาอดตึงน้ำแต่ข้าว
ซื้อเสื้อผ้าที่ไหน
ไม่มีเหรอ
นี่นะคือตอนนี้เรา
มีเหรอ
กินหวยแทนข้าวดีกว่า
อยากพูดจะมั่งอย่างนี้ใจโอ้
มีไฟยาว แกเล่นแบบ
ไม่ใส่ข้าวมันควร
กินมากเลย
ไม่ได้หรอกค่ะต้องจ่ายเขาค่ะ
หายเดียว
แม่กลางเก่าไว้แต่เนี่ย
อย่าไปจ่ายให้แกเสียนิสัย
950โดกูทำมาเหรอ
เล่นเอง ไปทำที่ไหนจ๊ะ
เอาไปโก้พออย่างนั้นเนี่ย5,000เลย
มันน้องเดียวเก่าเว้ยต้องพันห้าตั้งพัน
3,000
จ่ายไม่เดียวเราเคยวิ่งกัน
ก็ ฟังหนู นี่งวดใหม่แล้ว
มึงอย่าเด็กกูพูดด้วยได้เหรอ
อือฮึ
เจ๊เรียกมือเดียวนะ
พูดถึงยายก็เล่นละครเก่งจริงเลยไม่เคยเลิกเล่น
นั่นแหละจอนน้องจอนไป
เล่นตลอดเวลา
ยังไงแม่ ยังไงแม่
ก็เล่นละคร
ทำไมต้องสามไม่ติดต่อแม่มั่งอ่ะเก่งส้มเก่งส้มกินอยู่
ยุคนี้ไปเจอดาราน่าจะฝากยายสักคน ไอพิมพันธ์นั้นหน้ามันสวยเนาะ
โอเค